โอเคครับ วันนี้เราจะต่อเลยนะครับ เรื่อง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะครับ เรามาดูกันนะครับ ประโยชน์และผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ กับข้อปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ต วันนี้เราจะเรียนเรื่องผล ประโยชน์และผลกระทบนะครับ ในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เราจะมาดูก่อนว่าเทคโนโลยีสารสนเทศคืออะไร เทคโนโลยีสารสนเทศของเรานะครับ ก็คืออุปกรณ์ที่ทำไมครับ สามารถเผยแพร่ความรู้นะครับ สามารถเผยแพร่ได้ประมวลผลได้เช่นอะไรบ้างสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ คราวนี้เราจะมาดูผลกระทบประโยชน์ของมัน มันมีการใช้งานอย่างไร แล้วเรามีวิธีการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ มาดูกัน ประโยชน์นะครับของ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เทคโนโลยีพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ แต่เทคโนโลยีก็มีผลกระทบเช่นกันนะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว มีการแลกเปลี่ยนที่รวดเร็วมากนะครับ ในสมัยก่อนการไปดูต้นไม้หลังเรียนก็ต้องมาทำยังไงเอ่ย ต้องพาเด็กไปดูนะครับ หรือไม่เราก็ต้องทำไมครับ เอาต้นไม้มาวางในห้องเรียน แต่เดี๋ยวนี้มีวิวัฒนาการคือยังไงครับนำอุปกรณ์พวกสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตไปถ่ายรูป ใช่ไหมครับ แล้วก็มา ขึ้นจอที่โปรเจคเตอร์ของเราได้เลย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงระหว่าง อิริยาบถนะครับ จากรุ่นเก่ามาสู่รุ่นใหม่นั่นเองนะครับ ปัจจุบันเราอยู่ในยุคที่มีเทคโนโลยีดิจิทัลมากมาย มีเครื่องคอมในการใช้งานนะครับทำให้สื่อสารข้อมูลและค้นหาข้อมูลได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าใช้อย่างไม่เหมาะสมแล้วจะทำให้มันเกิดผลกระทบ นะครับ เราไปดูด้านที่หนึ่งกัน ด้านการเรียนใช้คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ต่างๆ โดยแบ่งเวลาไม่เหมาะสมเล่นแต่เกมนะครับ แล้วก็ หา สิ่งที่ไม่มีประโยชน์จากอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยนะครับ แล้วมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องนะครับ อาจจะทำให้เราทำไมครับ มีการเรียนที่ตกต่ำลงนะครับ เราต้องมีการแบ่งเวลาให้อย่างชัดเจน แบ่งเวลาอ่านหนังสือ เวลาเล่นก็คือเล่นนะครับ ด้านสุขภาพมาดูด้านสุขภาพ ด้านสุขภาพมีอะไรบ้างหนึ่ง เวลาเราที่เรามองจอคอมพิวเตอร์เนี่ย นักเรียนรู้ไหมว่าคอมพิวเตอร์ของเราอ่ะหรืออุปกรณ์แท็บเล็ตสมาร์ทโฟนต่างๆ เห็นไหมครับ อุปกรณ์แท็บเล็ตสมาร์ทโฟนต่างๆ เห็นนะฮะ พวกนี้มันมีแสงสีฟ้านะครับ แสงสีฟ้าที่ทำให้สายตาเราเสียได้ ถ้าเราอยู่กับมันบ่อยๆนะครับ จอประสาทตาเราจะเริ่มเสียนะครับ เวลาการมองจอคอมพิวเตอร์ต้องเป็น แบ่งชั่วโมงให้ชัดเจนนะครับ อ่ะมาดูต่อด้านสังคม ด้านสังคมการสื่อสารผ่านเครือข่าย อินเทอร์เน็ตซึ่งทำได้ง่ายซึ่งอาจทำให้มีบุคคลที่ทำไมครับไม่หวังดีนักเรียนจะเห็นข่าวได้เยอะแยะเลยนะครับบางคนมีการล่อลวงโดยใช้ชื่อไลน์นะครับหรือไม่ก็แต่งตัว เป็นคนอื่นปลอมเป็นคนอื่นมาขอยืมตังค์หรือมาขอยืมนู่นยืมนี่นะครับโดยที่มีการล่อลวงต่างๆนะครับสิ่งแรกเลยนักเรียนต้องมีสตินะครับแล้วก็แบ่งแยกแยะว่าข้อมูลที่เขาใช้คุยหรือพูดคุยติดต่อสื่อสารกับเรานั้นมีความเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะครับนักเรียนต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะให้เป็นนะครับลูกอันนี้สำคัญเลยนักเรียนเคยดูข่าวหรือเปล่าว่าหญิงอ้วน นำลูกผู้หญิงสวยไปหลอกเงินผู้ชายเสียหายเป็นล้านๆเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ไม่ดีนะครับ สุดท้ายความจริงเปิดเผยคืออะไรครับเขาใช้รูปคนอื่นนะครับอิริยาบถต่างๆของคนอื่นมาเป็นตัวของเขาเองนะครับแล้วทำการ ทำสิ่งผิดกฎหมายนั่นก็คือการปลอมแปลงนะครับมีโทษจำคุกนะลูกนะครับพวกนี้นะครับในการใช้คำพูดวาจาต่างๆนะครับทางอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้มีพรบคอมพิวเตอร์แล้วครับลูกอย่าด่าคนอื่นออกโซเชียลถ้านักเรียนด่าปุ๊บเขาสามารถที่จะแคป ข้อมูลตรงนี้ไปฟ้องได้นะครับ โอเคนะครับผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีส่วนใหญ่จะมาจากเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเช่นได้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมดังนั้นควรที่จะพิจารณาได้ว่าจากหน่วยงานใด นะครับมีความน่าเชื่อถืออย่างไรสามารถตรวจสอบบุคคลนั้นได้ไหมหรือหน่วยงานนั้นได้ไหมนะครับ แล้วก็ลองนำเนื้อหาต่างๆมาเปรียบเทียบดูซิ ว่าสิ่งที่เราหาข้อมูลมาสามารถใช้งานได้มากน้อยขนาดไหนนะครับวันนี้มาสเตอร์มี เทคโนโลยี3อย่างด้วยกัน มีแบบฝึกหัด3อย่างด้วยกัน อย่างที่1นักเรียนบอกเทคโนโลยีที่ให้การเรียนของนักเรียนดีขึ้น พร้อมอธิบายเทคโนโลยีเหล่านั้นทำให้การเรียนของนักเรียนดีขึ้นอย่างไร อธิบายให้มาสเตอร์ฟังด้วยนะครับ ว่าอุปกรณ์นี้ทำให้เราเรียนดีขึ้นได้อย่างไร 2 เทคโนโลยีทำให้ชีวิตนักเรียนเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง 3 เทคโนโลยีสารสนเทศมีประโยชน์ต่อนักเรียนอย่างไร อีกข้อดีไหมหรือแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอโอเคครับครับผมโอเควันนี้มาสเตอร์ให้ทำในชั่วโมงนะครับอย่าออกนอกชั่วโมงนะครับถ้าใครออกนอกชั่วโมงมาสเตอร์จะรู้สึก แย่ทันที เพราะมาสเตอร์คิดว่าเรามีงานมากพอแล้วนะครับอย่าให้ทำภายในชั่วโมงให้เสร็จนะครับ